มาเป็นมาสองปีแล้วนะเจ็บยังไงบ้างฮะเจ็บเจ็บแบบเดินไม่ได้เลยเดินไม่ได้ไปหาหมอไหมฮะไปคุณหมอบอกว่าเป็นอะไรบอกว่าเขาเสื่อมเขาเสื่อมต้องผ่าต้องผ่าอย่างเดียวเลยบอกไม่ผ่ามามาเขาบอกไม่ผ่าไม่ผ่ากลัวแล้วทำไงฮะหมายถึงว่าเจ็บก็เจ็บเจ็บก็เจ็บเดินได้ไหมเดิน เดินไม่ได้เดินได้นิดนิดหน่อยหนยแล้วก็เวลาไปห้างก็ต้องใช้รถเข็นอยากนั่งไหมไม่อยากเลยใช่ก่อนก่อนหน้าก่อนหน้าที่เราจะจะต้องนั่งรถเข็นเนี่ยเรายังเดินได้เห็นคนอื่นนั่งรถเข็นแล้วรู้สึกยังไงอุ ยังนึกเลยอูโหูทาไมถึงถึงขนาดนมีเชีจรออเออพอวันที่ตัวเองเจอกับตัวเองเจอกับตัวเองอหถึงจะรู้สึกไม่สบายหรอกเวลาเขาเขียนเราไปนะเขาจะเข้าไปดูอะไรเขาก็ทิ้งเราไว้ข้างนอกแล้วเขาเข้าไปดูกัน <laughs> อใช่เราก็นั่งอยู่นะั่งจอยู่ใคร <นะ S 2> เป็น,น <ะ S 2> ลูกหลานเนี่ยนะ <laughs> รู้หรือยังว่าไม่ใช่ว่าทรมานที่แบบว่าเดินไม่ได้นะทรมานที่ทิ้งฉันไว้ข้างนอกทิ้งรู้ไว้ข้างนอกนะนอกไอเราอยากจะไปเองก็ไม่ได้ใช่อะไรที่เราอยากสนใจอยากจะเข้าไปใกล้ๆก็เข้าไม่ถึงไม่ถึงส่วนอะไรที่ลูกหลานอยากจะไปมันก็ทิ้งเราจ้าเฮิร์ตเลยน้อยใจนะแอบร้องไห้ไหมไม่ไม่กล้าเดี๋ยวมันทิ้งเราอีกแล้วหมอาม้าทำยังไงครับที่จะทำให้ อาการเจ็บปวดมันมันทุเลาลงไปบ้างก็เอายาทาก็ได้แต่ทายาฝังเข็มนวดไหมนวดก็นวดนวดก็นวดนวดก็นวดก็ไม่ดีขึ้นไม่ดีขึ้นคุณต้นไปนวดครั้งหนึ่งนะพันกว่าบาทนะเอออเออเนี่ยครั้งหนึ่งพันกว่าบาทก็นี่ต้องไปทุกทุกเดือนก็ต้องไปอย่างนี้ใช่ใช่นี่ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ไปแล้วช่วงนี้ไม่ไปแล้วช่วงหนึ่งชีวิตก็มีคนมาแนะนําให้รู้จักกับ งานวิจัยของอาจารย์วิเชษของคุณวิเชษทำไมถึงกล้าลองเห็นคุณต้นน่ะเห็นคุณต้นกับอาจารย์เสรีอ่ะอ๋อเห็นผมในรายการโทรทัศน์ใช่ใช่ก็ก็น่าเชื่อถืออ่าแล้วลองลองลองแล้วเป็นยังไงบ้างครับลองพอพอลองสี่วันนั้นเห็นผลเลยคือขึ้นเออลุกก็โอเคขึ้นดีขึ้นคุณคุณต้นแบบ มามาลืมคิดไปว่าตัวเองเจแล้วว่ะไปเดินตั้ง4กิโลโอ้โหไหนถึงว่าเดินเดินเดินเล่นหรือว่าเดินแข่งนะเดินเดินออกกําลังอ๋อเดินออกกําลังใช่คือลืมตัวว่า76ใช่เดินไปสัก4ี่กิโลเจอ้อสกิโลแล้วพอไปถึงขาไปขาไปโอเคขาไปโอเคขากลับไม่ไหวแล้ว คน30กว่า4กิโลก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะแต่หมามาลืมตัวเลยลืมลืมแสดงว่าตอนเดินมันไม่ได้รู้สึกไม่เจ็บอะไรไม่เจ็บะไรไม่เจ็บแต่มาแค่ตอนขากลับที่รู้สึกไม่ไหวแล้วมันมันมื่อยเมื่ยและตึงมันเมื่อยและตึงนะฮะอ่าก็ได้ลองทานดูทานดูใครเป็นคนจัดให้ทานเวลากินนะฮะ ลูกหลานหรือว่าอมะอม้าเป็นคนทําเตรียมเองมะมาเตรียมเองก็เตรียมเองเตรียมเองมีกลับไปหาหมอบ้างไหมฮะไม่ต้องหาแล้วเราไม่เจ็บไปหาทำไม <laughs> <c oughs> ไม่อยากรู้หรอือว่าว่ามันดีขึ้นเพราะอะไรอาจารย์ใส่อะไรลงไปข้างในหรือว่าเขาเรามันเป็นยังไงไม่เจอหมอหมอบอกป้าไม่ผ่านแล้วหรอบอกเอ้ยดูเดินสิ แกเลยหัวเลาะเลยแกยังจะชวนพาอยู่อีกนะใช่เออแล้วแล้วน้องหมอประจําหมอประจําที่หาทุกเดือนหาแกทุกเดือนปั๊บปั๊บอามามาเป็นเบาหวานเบาหวานก็เป็นด้วยเป็นด้วยเราเราอามาม่าก็เเอาเอาไปให้แกดูว่าเนี่ยอามามากินตัวนี้กินตัวนี้เป็นอะไรบ้างใช่ใช่ทานได้ไหมอ่าอันนี้เป็นแกบอกโอเคโอเคเลยเอาก็เอาแกบอกเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวป้ากินแล้วขวดเปล่าเอามาให้ผมหน่อยนะครับอบอกได้โดยเอาขวดเปล่าไปให้แกแล้วก็เอาโบสถชัวไปให้แกแกบอกว่าบอกแกว่าคุณหมอช่วยแบบว่าเอาบุญเลนะให้ให้กับคนที่เขาเออจะได้บอกคนอื่นด้วยใช่ใช่เอาบุญแล้วแกก็ช่วยทำซึ่งหม่มยก็ได้บอกกับคนอื่นด้วยใช่เยอะเยอะในเพื่อนเพื่อนในรุ่นเดียวกันมีใช่ เขาได้ลองกินดูไหมลองดีกันทุกคนเลยเอ้ยบอกก็ตอนนี้กลายเป็นประชาสัมพันธ์ไปเลยอไปไหนก็ช่วยและนอกจากนั้นยังได้ผลข้างเคียงได้บุญด้วยได้บุญได้บุญเห็นบอกว่าเบาหวานก็ดีขึ้นด้วยดีขึ้นคุณต้นหม่าม้าเบาหวานสองร้อยห้าสิบเบาหวานสองร้อยห้าสิบน้ำตาลสูงสองร้อยห้าสิบใช่พอหลังจากเริ่มทานเริ่มเิ่มเริ่มทานมา เ,ออเดือนเดือนแรกเหลือ142ตอนนี้ล่ะครับณนะพอมาถึงตอนนี้เนี่ย127โอ้ยจ้าน้ำตาลก็ลดลงลดลงร่างกายก็มีกำลังวงังชามากขึ้นออขาก็ไม่บวมโอขาไม่บวมด้วยขาก็ไม่บวมด้วยแข็งแรงขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะไหมไม่เคยเป็นหวัดเลยน่ นี่คุยคุยทับเลยนะฮใครที่ป่วยบ่อยๆนี่ลองมาดูหมาม้าแล้วกันไม่เคยเป็นหวัดเลยอสบายตั้งแต่ได้อาหารเสริมนี้คิดไหมว่ามันจะมีอาหารเสริมอะไรที่ดีอย่างนี้มาก่อนไม่คิดจะว่าใช่เลยแค่ผลไม้ เออใช่ไหมอ่าฮะแล้วทุกวันนี้แหละครับรู้สึกยังไงครับรู้สึกผลไม้ยาวิเศษกลับรู้สึกว่าผลไม้เป็นยาวิเศษนะใช่ใช่เวลาก็ขอให้หมาสุขภาพแข็งแรงอยากอยู่ถึงร้อยปีไหมฮะไม่อยากหรอกไม่อยากเอาไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอาแม่เอาสักเท่าไหร่ฮะเอาเอาสักแปดสิบ แปดสิบก็พอแล้วแปดสิบนี่เหลืออีกสี่ปีนะโอ้ยสี่ปีก็โอเคแล้วยังอยากอยากเห็นอะไรอีกไหมฮะไม่อยากแล้วไปมาหมดแล้วนี่ไปมาหมดนี่ต้องถามลูกหลานดลูกหลานอยากให้อยู่เยอะๆนะอารมณ์ดีอย่างนี้ด้วยใช่แล้วก็เก้าสิบนี่ยเก้าสิบอ่ะเก้าสิบอ่ะต่อรองเก้าสิบขาดตัวเก้าห้าแล้วนะอ่าอีกนิดนึงนะน่าแถมหน่อยร้อยหนึ่งเนี่ยโอ้ยร้อยนึงไม่เอาหรอกทำไมอ่ะเลขสวยนะ ตตะบ,บันน้ไม่เป็นไรเราไม่ตะบ,บันลูกลูกหลานตะบ,บันครับขอบคุณหมากมากครับมีอีก